สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง zaaploei chanel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทำผัดกะหล่ำปีนะคะ หรือกะหล่ำปีทอดน้ำปลาค่ะ ตอนนี้กระทะก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ใส่น้ำมันไม่ต้องมากนะคะ เอาพอประมาณค่ะ สอง ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ แล้วก็ เอ่อ เกลี่ยกระทะนะคะ ให้น้ำมันเคลือบกระทะนะคะ กะหล่ำปีต้องหั่นแกนแข็งๆออกนะคะ เราจะใช้เฉพาะใบค่ะ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ ผึ่งให้แห้ง ค่อยๆลงไปผัดนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ เพราะว่ากะหล่ำปีเขาจะมีความแข็งนะคะ โอเคค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ คนไหนที่ยังทำไม่ ไม่ยังไม่พอใจในรสชาติตัวเองทำก็คลิปหน้านะคะ มาเปิดพร้อมกันเลยค่ะ เราจะไม่หยุดนะคะ เราจะไม่หยุดคลิป ก็คือใช้ไฟกลางๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เราไม่ต้องแบบว่ามาคอยกดหยุดคลิปนะคะ นี่ต้องใจเย็นๆค่ะ เมนูนี้เกิดจากแบบว่า ไม่รู้จะทำอะไรกินนะคะ ก็ไปเจอกะหล่ำปีในตู้เย็น กะหล่ำปีก็มันจะเหลือจากการทำส้มผักค่ะ ส้มผักบัวที่เราเคยทำในคลิปก่อนนะคะ ไปดูก่อนได้นะ คลิปส้มผักบัวค่ะ จะมีกะหล่ำ เราซื้อมาสองสามหัวค่ะ แต่ว่ามันก็เหลือ ก็เลยไปเจอในตู้เย็นค่ะ ลองเอามาทำดู แต่ปรากฏว่าอร่อยเฉยค่ะ <laughs> เพราะว่าเราเคยเห็นคลิปใน YouTube นะคะ เราก็ยังไม่เคยมาผัดกินเองสักทีค่ะ ก็เลยลองเอามาทำดู แต่ว่าเชฟที่มืออาชีพเขาก็จะมีเทคนิคการผัดของเขานะคะ แต่ว่าเราอันนี้เราคิดเองค่ะว่ามันต้อง มันต้องนิ่มก่อนค่ะ นิ่มก่อน ต้องผัดใจเย็นๆนะคะ คือกระเทียมเนี่ยไม่ต้องเอาไปเจียวนะคะ เอาลงพร้อมกะหล่ำเลยค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ผัดจนกว่าน้ำในกะหล่ำจะแห้งนะคะ ใบกะหล่ำอะค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเขาก็จะช้ำแล้วก็คายน้ำออกมา จะสังเกตที่ก้นกระทะจะไม่มีน้ำมันแล้วนะคะ เพราะว่าใบกะหล่ำเขาจะซับน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้ว ค่อยๆผัดไข่กลัวไหม้ สังเกตก้นกระทะนะคะ จะมีสีน้ำตาล อันนี้คือเริ่มจะใช้ได้แล้วนะคะ กะหล่ำก็นิ่มทุกใบแล้วค่ะ สูตรนี้จะไม่ปรุงอะไรเลยนะคะ นอกจากน้ำปลานะคะ เกลือก็ไม่ใส่ค่ะ ผงปรุงรสก็ไม่ใส่นะคะ เพราะว่าโดยธรรมชาติของกะหล่ำเขาจะมีความหวานค่ะ มีความหวานแล้วก็จะมีความหอม เวลาที่แบบว่ากระทะเขาจะเริ่มร้อนนะคะ แล้วใบกะหล่ำเขาจะนิ่ม แล้วก็เริ่มแห้งอะค่ะ มันจะมีความหอมเฉพาะตัวนิดนึงอะค่ะ ไข่ก็ไม่ต้องใส่นะคะ ถ้าใส่ไข่มันจะไม่ได้เป็นกะหล่ำทอดน้ำปลานะคะ จะเป็นกะหล่ำผัดไข่ <laughs> เหมือนจะขำนะคะ <laughs> ลองทำดูค่ะ เนี่ยค่ะ ความร้อนเริ่มมาแล้วนะคะ อันนี้เริ่มได้ที่ละ น้ำปลาที่จะใส่นะคะ ลอง ลองกะดูนะคะว่า เอ่อ อันนี้ใช้กะหล่ำครึ่งหัวนะคะ น้ำปลาก็จะใช้ประมาณ สองช้อนโต๊ะค่ะ แต่น้ำปลาเนี่ยเราจะราดลงกระทะนะคะ เพื่อให้กลิ่นมันหอมค่ะ เอ่อ ให้ราดแบบว่าอย่าให้โดนใบมากนะคะ เพราะถ้าโดนใบกะหล่ำเนี่ย เขาจะอมน้ำปลาไว้ อมน้ำปลาไว้แล้วบางใบที่เรากินเข้าไปมันจะเค็มนะคะ เราอาศัยว่าให้น้ำปลาเคลือบกระทะค่ะ มันจะมีความหอมขึ้นมาเลยนะคะ เห็นไหมคะ จะเริ่มมีรอยไหม้นิดหน่อย เราจะไม่ผัดไหม้มากนะคะ อันนี้ก็คือใช้ได้แล้ว กระเทียมก็จะเหลืองพอดีเลยค่ะ ค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะว่า แล้วมาแชร์นะคะว่ารสชาติเป็นยังไง ลองดูค่ะ แต่สูตรนี้ใช้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ